สวัสดีครับ พวกเราทีมงานผู้ดูแลพื้นที่โรงเรียนนิคมสงเคราะห์ 2 ซึ่งประกอบไปด้วย AM คุณครูสมพรคำแหง และทีมงานคุณครูสุกันดาแจ้งกัน คุณครูสิรินภาพาที และคุณครูทิพย์สุดาปัญญา หลังจากที่เราได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นผู้ดูแลพื้นที่โรงเรียนนิคมสงเคราะห์ 2 เราได้ออกเดินทางจากจังหวัดปทุมธานี สู่จังหวัดสระแก้ว เพื่อไปยังโรงเรียนนิคมสงเคราะห์ 2 ทางทีมงานได้เข้าพบท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ตัวแทนคุณครู และตัวแทนผู้ปกครอง เพื่อสัมภาษณ์ สอบถามความต้องการ สิ่งที่ต้องการพัฒนา จากท่านผู้อำนวยการ ตัวแทนคุณครู และตัวแทนผู้ปกครอง เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนพัฒนา
สวัสดีครับ ผมนายฉัตรชัยกันดิต ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสงเคราะห์2ครับ ปัญหาแรกของ ผมที่ได้เจอเลยสำหรับตัวนักเรียนนะผมเอาแบ่งออกเป็น3ส่วนเลยกันก็คือ1ตัวผู้เรียน นักเรียนนิคมสงเคราะห์2เนี่ยอาจจะมีผลการทดสอบหรือผลสัมฤทธิ์เนี่ยอาจจะค่อนข้างต่ำคือมันอาจจะเกิดขึ้นด้วยกับ สภาพ ครอบครัวแล้วก็ความพร้อมของนักเรียนด้วย อันที่2ก็คือ กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่จะจัดให้นักเรียนเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้เสริมสร้างให้นักเรียนนั้นมีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกาย นะครับแล้วก็ ทำให้เด็กอาจจะขาดโอกาสในด้านตรงนี้นี่คือประเด็นที่1ของผู้เรียนนะครับอันที่2เรื่องของครูเนี่ยก็คุณครูเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับแต่อาจจะ ขาดความรู้ความเข้าใจหรืออาจจะไม่ได้นำมาใช้ในเรื่องของการสอนโดย ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ3ก็คือเรื่องของชุมชน การมีส่วนร่วมหรือการให้ ชุมชนเข้ามา มีส่วนร่วมคิดร่วมทำกับโรงเรียนเนี่ยอาจจะน้อยตอนนี้ผมเอาปัญหาเหล่านี้นะก็คุยกับคณะคุณครูนะครับแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษา ก็วางกรอบแนวทางว่าต่อไปเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมที่ เรียกว่า Active Learning โรงเรียนเราเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งคือเราเป็นโรงเรียนชายแดน คือก็มีหลายหน่วยงานที่เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาให้กับเด็กชายแดนนะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยวลัยอลงกรณ์เองก็เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาครูนะซึ่งจะส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็กนะครับงานต้นสังกัดเองก็อันนี้โดยท่านนำโดยท่านผอ.เขตก็เห็นถึงความสำคัญตรงนี้ก็มีนโยบายหลายส่วนที่ให้โรงเรียนนั้นพัฒนาแล้วก็ดึงชุมชนดึง ภาคเอกชนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมครับ
หลังจากที่ทีมงานนะครับได้รับข้อมูลจากทั้งท่านผู้อำนวยการ ตัวแทนคุณครู และตัวแทนผู้ปกครองเรียบร้อยแล้ว เราได้นำข้อมูลทั้งหมดนะครับเข้าสู่ที่ประชุมของโรงเรียนนิคมสงเคราะห์ 2 เพื่อวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยกระบวนการ GPAT 5 Step และในการพัฒนาชุดนวัตกรรม TTK เพื่อช่วยในกระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้แก่คุณครูในการพัฒนาชุดนวัตกรรม ทั้งบอร์ดเกม และชุดนวัตกรรมพลเมืองดี
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเบญจมาศแม่นทองนะคะ เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนนิคมสงเคราะห์2สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต2ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ทั้งชุมชนและก็โรงเรียนของเรานะคะ มีสภาพปัญหามากมายที่เกิดขึ้น เด็กๆเขาได้เห็นถึงปัญหาเหล่านี้ ก็เลยคิดค้นนะคะทำเป็นวรรณกรรมพลเมืองดีขึ้นมา ในโครงการระดับคุณภาพการศึกษาค่ะ ขั้นตอนการทำวรรณกรรมพลเมืองดีเล่มนี้นะคะ เริ่มต้นมาจาก1นะคะนักเรียนได้สำรวจชุมชน
จากความรู้ในการอบรมถ่ายทอดไปสู่การพัฒนาชุดนวัตกรรม TTK จนทำให้โรงเรียนนิคมสงเคราะห์ 2 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดชุดนวัตกรรม พลเมืองดี ในหัวข้อ วัด บูลลี่ ขยะที่หายไป น้ำยากำจัดยุง และวัคซีนชุบชีวิต
ในนามโรงเรียนนิคมสงเคราะห์2ต้องขอขอบคุณโครงการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา โดยการใช้บอร์ดเกม และวรรณกรรมพลเมืองดี ทางโรงเรียนนิคมสงเคราะห์2ต้องขอขอบคุณทางโครงการเป็นอย่างสูงครับ